สวัสดีทุกทุกคนจ้ะ ตอนนี้ อี พี สองแล้วจ้ะ อ้อก็ มาเก็บเห็ดกับแม่จ้ะ แม่เลี้ยงอ้อนะจ้ะ ก็ แม่ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนอ้อก็เลยมาเก็บอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ มาดูกันจ้ะว่า ป่านี่จะหลายไหมจ้ะ ตามมาเด้อ ป่ายูคาก็ เป็นลักษณะยังไงจ้ะ ใบไม้ก็ร่วงหลาย เดินไปเดินมาหา ตามร่องจ้ะ แล้วก็เจอแล้วจ้ะกลุ่มใหญ่ โอ้ยหลายกิน นี่จ้ะ อืม อืม ยูคาทำไมมันมีสองสีแล้ว อืม อืมเป็นพวงเลยจ้ะ นี่โอ้ย สี่ดอก ห้าดอก หกเจ็ดดอก โอ้ยกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เจ็ดดอก อีกนี่กลุ่มหนึ่ง แปด เก้าสิบดอก กลุ่มนี้สิบดอก เดี๋ยวเอ็มตัดขาตรงนี้จ้ะ ฝั่งนี้ก็หลายจ้ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมกดชัตเตอร์ ไม่ได้ตัดขาให้ดูเลยสิบดอกเมื่อกี้นี่นะ มากเลยจ้ะ ทุกทุกคนอ๋อเจอกลุ่มใหญ่ นี่หนึ่งดอก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ยหลายกันจ้ะตื่นเต้นเนี่ยนี่อีกดอกหนึ่งโอ้ย นี่นี่นี่ดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะโอ้ยหลายกันพี่น้อง แต่เสียงดังไม่ได้ โอ้คิดไม่ได้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยดีใจดีใจโอ้คิดไม่ได้จ้ะ เสียงดังกิน เสียงดังไม่ได้จ้ะ หาย อุ้ยฮะ เหนียว หลายจ้ะ เมื่อกี้เสียดายกัน ไม่ได้ ไม่ได้กด ต้องมองปุ่มแดงๆนะจ๊ะ มาอีกปีอัพหนึ่งละ โอ้ ติดดิน ใหญ่มาก หมูเอ้ยตะกร้าเต็มแล้วหมู สูงใกล้เกิน แม่มาแล้วค่ะ อยู่ในดินอีก ดอกหนึ่ง ทุกคนมันเยอะจริงๆเยอะแบบ บอกไม่ถูกเลยจ้ะนี่จ้ะ นี่ ไปกัน แม่ก็ตะโกนเรียกอะ อ้อว่าอยู่แถบนี่ เดี๋ยวอ้อเก็บของไว้ก่อนนะ อืม นี่ นี่ แม่ มาได้แล้ว หลายกันจ้ะเนี่ย หนึ่งดอก สองดอกสามดอก ติดติดกันนะจ๊ะ ปึ๊บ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  อ่อนแม่อ่อน หลาย เต็มตาแล้วแม่ ดอกแบบไหนมันดีกว่าอ่อนแล้วแก่
เปิดฉี่ไหมท่าน
ฮะ
เปิดฉี่ไหม
หมดปูมาแล้ว เนี่ยแม่หลายแค่นี้ ตุ่มๆทั้งนั้นเลย
ก็ไม่เก็บ
ฮะ
ก็ไม่เก็บ
ลงมือโป้นะ มีแต่ยาวนะ มือโป้ มือบวม นู่นน่ะฝั่งโน้นก็หลายแม่นั่น แล้วหนูเอาตะกร้าไปเก็บก่อนเลยนะ
เอาไปเท
เดี๋ยว
เอาไปเทก่อน
ตัด หนูดึงขาไว้ตรงนี้ก่อนยังไม่ได้ตัดขาเลย เนี่ย
ตัดขาออกก่อนมัน
ตรงนู้นคนหลาย
ขึ้นหลายเองเดินเข้าไปเข้ามากันเสียลงไป
เออหนูก็เลย มาหาแบ่งแบ่งใหม่ดีกว่า เมื่อกี้วัยรุ่นมันโทรตามแม่มันเอาตะกร้ามาให้มันเต็มตะกร้าแล้ว
อืม
เด็กน้อยมันเขา
อืม แม่มันดอกแม่มันอยู่เมืองนอก
อืม เขาบอกลูกเขาเองลูกแม่เขาก็มาเองก็พ่อเขา บ่ได้กินได้ย้อนลูกนี่แหละ ก็ได้ถามว่า เอ่ออยากได้หลานไพ่ไหม ขยันแบบนี้ <laughs> บอกว่าได้กินแต่ย้อนลูกนี่แหละพระปงเมื่อวานของป่าว่ะ
อืม
วัยรุ่นอยู่เลยแม่
วัยรุ่นเองลูกอีนั่น
อืม
ลูกอีนาง
อืม
ลูกอีนางมันได้อันตะกร้าไอ้ยางน่ะ
ตะกร้าพลาสติก
ก็มันกำลังออกเนาะ
จ้ะ
กำลังใหม่ๆเลย ไม้สองมือ
เห็นยังนู่นไง
อืม
หนี ไปแล้วต่างคนก็ต่าง ไปเจอกันนะไปเลยเว้ยกลับมาแม่เต็มตะกร้าเลย อันนี้ของแม่จ้ะ นี่ เราก็เทกันแบบนี้เลยจ้ะ โอ้ย หลายแบบนี้เลยจ้ะเกือบเข่ง
ใบมันไม่เคยเห็น
มันมีสองสีนี่แม่
มันมีสองสีเองสีม่วง
สีม่วงกับสีออก
ดอกม่วงมันกำลังสีม่วง
น้ำตาล
อืมนี่แหละ
ดอกกำลังอ้วอ้ว
เหยียบมัน
ไหนเอาเกือบเหยียบเลย
นี่
เกือบเอาตีนเหยียบให้แม่เลย
<laughs> กตีนดึงออก
หญิงดาวโทรมายัง
ฮะ
หญิงดาวนั่นแม่บอกหน่อย
บอก ไม่โทรหา ไปเจอตรงไหนก็ทำมาเถอะไม่สนดอก
เองได้หลายแล้ว
เจอแล้ว กูไม่งอมึงดอกที่นี่ พวกนี้กูก็ติ้วมาตรงนี้ ดอกที่ม่วงๆมัน
สวย
สวยดีแล้วมันก็
นี่ดอกใหญ่แม่ เนี่ยดอกสวยมากเลย
เดินกระเบิดกระเบิดมันก็จะไปชนมันเป็น
มากเลย ตูดแม่อีกแม่เห็นตูดแม่ยัง
เห็นอยู่ข้าม
เอาตัวใหญ่ก่อนใช่ไหม
เอาดอกใหญ่ก็
มิดจ๋าพูด นี่ดอกใหญ่สวยสองดอก
สองดอก ดอกนี่แล้วกำลังงอกำลังสวยจุ่มหนึ่ง
เห็นแล้ว ถ่ายแม่ก่อน ตูดแม่อีกสี่ดอกไหน
อืม ดอกน้อยๆดอกน้อยก็เก็บ
เอาไว้พรุ่งนี้
ดอกน้อยก็เก็บดอกใหญ่ก็เก็บ ดอกแบบนี้แล้วมันเอาไปมันไม่แตกมันไม่พังดี
นะ นะสวยนะ
อืม เขาไปขายกิโลละหกสิบอีอีเถียน
หกสิบเองเนี่ย
อืม
ไม่ใช่โลละร้อยนะแม่
อันนี้เขา จักพวกเขามารับซื้อ
อ๋อ
เขามารับจับมืดเลยน่ะ
อ๋อ อืม
เมื่อวานนี้มันมาตอนห้าโมง
อือฮึ
มันมาอีกมันว่ามันได้สิบกิโล
โอ้ สิบโลเลยอ่ะ
สิบกิโลก็หกร้อยดิ
โอ้ย ตั้งไว้ก่อน เอียงเอียง
มาเก็บตอนอ่อนลงมันลง
ห้าโมงเย็นนี่นะ
ห้าโมงเย็นนะเมื่อวานเนี่ยน่ะ
นี่ เออหนูโทรถามแม่น่ะหนูไม่รู้ป่าไง
มันมีป่าใหญ่คนมันโคโพด
อืม
แต่เขาก็ได้ทุกคนนั่นแหละมันป่ามันใหญ่
อืม มันก็ต้องหลงตาเขาไงนะ
อืม
อืมหัก โอ้ยหัก อือหือ เอาเลย ฮะ
เราจะเป็นการทำงาน
โอ้ยหาย
เนี่ยเห็นยัง
อืม
เห็นยังป่าน่ะ ป่ายูคาอยู่ทางนั้น ทางยูคาใหญ่ป่ายูคาใหญ่ที่ว่าพาไอ้ พาบักอ่างมาน่ะ ป่าใหญ่ป่าใหญ่ดูป่าใหญ่นะอยู่ข้างใน ป่าใหญ่ที่พาบักอ่างมาน่ะนะ ตามที่ละลายเลย
ฮะ หิวข้าวเลยตาลายๆดอกกำลังน่ากิน ไปกินข้าวกับมาอีกรอบหนึ่งไหม เขาก็ หายกันไปหมดอ่ะ อ้อก็แม่ก็ อยู่ที่เดิม <laughs> ดูเห็ด เห็ดจะพี่น้อง เต็มตา เต็มเข่ง เนี่ย เต็มเข่งเลยจ้ะเนี่ย โอ้ย หลายไหม สุดยอดเลยจ้ะ โคตรเยอะ เยอะมากแล้วก็เทใส่เข่ง
เอาไหม
ฮะ
ใส่ตะกร้าไปบ้าน
เนี่ย อาคิดว่าจะไปหาอีก
ไปหาอีกสิ
คนละตะกร้าค่อยกลับ
ขอไปนู่น
เต็มตาค่อยกลับ
เอารถเองไปไว้นู่นชวน
เยอะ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  ฮะ เห็นอะไร ข้างทางนี่ สุดยอดของปี
อีกสี่ห้าดอก
เก็บยูคาปีแรกก็ได้โคตรเยอะเลย แล้วก็ มีคนมาแย่ง มึงงักงึงงักรีบ เฮ้ยอะไร หากินข้างทางเนี่ยนะ
อืม อืม
หลายๆ ไม่ต้องหากินไกลใช่ไหม
เด็กได้ไข่อะไร
ไข่อะไร ไข่นก
ไข่นกไม่ไข่ไก่ด้วย
เดี๋ยวนี่ เอา
เอาลูกไปไว้ใจนี่ แล้วแบบนี้
เก็บอ่ะ รอแม่ไม่ไหว อือหือ มันก็ต้องลกตาเขาบ้างไงเนาะลกตาเรา คนเต็มป่าเฮ็ดก็เต็มป่าจ้ะ มาได้เรื่อยๆ นี่จ้ะสองคน แม่ได้สองตะไอ้สามตะกร้าโอได้สองตะกร้าขา ไอ้นั่นอยู่ <laughs> ขาไล่สด ขาถ่ายคลิป นี่ได้ดอกงาม คลิปนี้ก็ขอลากันเลยด้วยจ้าบ๊ายบายแม่บ๊ายบาย
บาย